ยาเสพติดโอ้ยอาจารย์เมื่อกี้เด็กๆพูดไหมฮะลองนิดหน่อยไม่ติดหรอกใครไปโง่ถึงขั้นประสาทหลอนเพราะยาเสพติดทำลายระบบประสาทสี่ระบบหลอนประสาทกระตุ้นประสาทกดประสาทและผสมผสาน แต่บุหรี่มวนเดียวสูบติดได้ไหมฮะท่าน สูบบุหรี่มวนเดียวติดได้ไหม อายุน้อยสุดที่สูบบุหรี่อายุเท่าไหร่ท่านอยู่แคนาดาอินโดแล้วก็ จีนนะท่านสองขวบเท่ากันนะท่าน สองขวบสูบบุหรี่นะท่านประเทศไทยเราไม่รู้โชคดีหรือโชคร้ายปสองท่านแอบสูบบุหรี่พ่อไปธุระนอกบ้านลืมกระเป๋าสตางค์สูบบุหรี่คนเดียวติดได้ไหมคุณโยม พ่อลืมเอาสตางค์กลับมาเอาให้ลูกปสองแอบสูบบุหรี่โมโหมากไปเปรี้ยงติดข้างฝาเลย เห็นไหมโยมสูบบุหรี่คนเดียวก็ติดได้ ติดฝาเลยนะโยมทุกคนทุกท่าน บุหรี่เป็นจุดเริ่มต้นของอีกหลายๆโรคบุหรี่ทำให้เกิดโรคกี่ชนิดสิบสองชนิดนะท่านเราจำได้แค่ห้าชนิดมะเร็งปอดมะเร็งผิวหนังถุงลมอ่าถุงลมโป่งพองมะเร็งช่องปากเสื่อมสมรรถภาพทางเพศคล้ายๆกับเหล้าและแอลกอฮอล์คำเตือน เบียร์เหล้าแอลกอฮอล์ทำให้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศถูกจับคดีข่มขืนนั่งก้มหน้าทำไมถึงไปข่มขืนเขาผมเมาครับ โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง บุหรี่ไม่ใช่บุหรี่เหล้าเบียร์แอลกอฮอล์ทำให้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศทำไมถึงไปข่มขืนเขาผมเมาครับ ตกลงมันทำให้คึกหรือทำให้เสื่อมเอาให้แน่ งงนะเนี่ยงงนะเนี่ย โยมทุกคนทุกท่านลูกพี่สอนลูกน้องเอ้ยเวลาน้องกินเหล้ามันต้องมีหลักการกินเหล้าอย่าให้เหล้ากินเราอย่าให้เมาน้องผมจะรู้ได้ไงเมาไม่เมาพี่ขออภัยนะเขาสอนกันพี่พี่น้องเขาพูดกูมึงนิดนึงมึงดูที่โต๊ะนั่นนะแต่มึงเห็นสี่คนนั้นนะเป็นแปดคนเมื่อไหร่นั่นน่ะแสดงว่ามึงเมาแล้วเออพี่ครับโต๊ะนั้นเขานั่งอยู่แค่สองคนครับอ่า กูเมาแล้ว ปีใหม่สงกรานต์ตายหลายร้อยนะฮะท่านรวมแล้วก็เป็นพันนะฮะทั้งปีใหม่ทั้งสงกรานต์ปีใหม่ไทยปีใหม่สากลไม่อยากให้เราไปถึงจุดนั้นนะท่านนี่คือสิ่งที่พ่อแม่เป็นห่วงเป็นใยลูกจึงไม่อยากให้ริให้รอให้เสพให้ติดสิ่งไม่ดีเลยทุกคนทุกท่านวิธีป้องกันก็ง่ายๆ just say no ไม่คำเดียวเท่านั้นไม่มียาบ้าโดดเข้าปากเราเองนะท่าน เรารู้ว่ายาบ้ายาเสพติดไม่ดีเราจะไปเสพมันแสดงว่าเราโง่ไหมโง่โง่กว่าอะไร หน้าเต็มหน้าพระเลยทีเดียว เราแน่ใจไหมว่าควายโง่เราเคยอ่านข่าวเจอไหมท่านควายคลั่งยาบ้าใช้มีดจี้คอวัวเป็นตัวประกัน ไม่มีเลยฮะท่าน เอาละฮะท่านถือว่าเคลียร์ไหม เคลียร์นะ เขาหมดเวลาตั้งนานแล้วล่ะพนมมือขึ้นมา